เอาเพชรพารวยสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันพุธที่ 11 มื้อแลงมาพี่น้อง วันพุธที่ 11 กันยา 2567 ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ 11 อาจารย์ 11 สำนักเด้อพี่น้องเด้อ สำนักใดบ่ได้ลงก็แอดก็มาได้สรุปอยู่ในคลิปเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งชุดสรุปนี่พี่น้องได้เบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนัก แต่ขาดเจ้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขาดเจ้าหนึ่งคือของยายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ยายหน่อยเลขเพิ่นหลุดสามงวดสี่งวดบ่ เพิ่นว่าหยุดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ของยายหน่อยหยุดพี่น้อง หลุดสี่งวดละ งวดนี้แม่เพิ่นขอหยุด เอามาเริ่มกันเลยพี่น้อง บ่การเสียเวลา คนริมทางเด้อพี่น้องเด้อ คนริมทาง มาเบิ่งคนริมทาง เลขวินของเพิ่นเด้อพี่น้อง 7 8 9 1 2 3 นี่ บนล่างเพิ่นให้วิ่ง 1 กับ 2 วิ่งรูด 1 กับ 2 ตัวเน้นนี่เพิ่นให้ห้าคู่ 72 81 82 91 92 อันนี้คือตัวเน้น ห้าคู่นี่เป็นตัวเน้น เป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวกันของเพิ่นนี่ก็สี่คู่ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง 71 73 83 93 เป็นตัวกัน เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ ของคนริมทางพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เอาต่อมาปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราช ปู่โคราช ปู่โคราชนี่ 4 กับ 5 เน้นที่ 4 ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 45 47 40 41 เน้นติด 4 พี่น้อง เน้นติด 4 ตัวกันตัวรองนี่ติด 5 55 57 50 51 มามื้อแลงสิบ่มาบ่พี่น้อง 0 ตรงกันคักแต่ 40 50 นี่ตรงสร้างคม ตรงปู่ ตรงกันกับปู่ 38 ตัวเดียวกัน เดี๋ยวค่อยเบิ่งพี่น้อง อันนี้ปู่ 07 ปู่ 07 นี่ บนล่างวิ่ง 8 กับ 9 เน้นที่ 8 จับคู่นี่ก็คือ 85 86 80 84 ตัวเน้นได้พี่น้อง ปู่เน้นติด 8 ตัวกันนี่คือติด 9 95 96 90 94 นี่เป็นตัวกัน แต่ 94 นี่บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นก็เห็นเลขลาวอันปิดว่าได้ไหม 94 สองงวดละ สิมางวดนี้บ่ ของพ่อบ้านสวนพี่น้อง พ่อบ้านสวนนี่วิ่ง 7 กับ 3 เน้นที่ 7 จับคู่นี่ก็คือ 17 37 67 36 38 ห้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ห้าคู่บนล่างไปกลับ เอาไปกันต่อ ไปเร็วแน่มันหลายเนาะพี่น้อง 11 อาจารย์ 11 สำนักคน ต่อมาปู่38 ปู่38 แต่ปู่ให้เลขลาวมานี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องนี่ยังบ่เคยหลุดเด้อ สายวิ่งสายรูดนี่เฮารูดเอาพี่น้อง วิ่งเอารูดเอานี่เห็นบ่ 8 กับ 0 แต่ปู่มัก 0 เน้นที่ 0 ปู่จับคู่ให้ก็บ่ได้หลายที่พี่น้อง 3 คู่หนึ่ง 40 50 แล้วก็ 58 แต่เลขวินบ่มี 0 เฮาก็เอาเลขวินไปจับนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องมัก 0 เลขวินของปู่นี่วินเอาก็ได้พี่น้องนี่ 56 57 เป็นจั่งซี้ 58 ปู่ก็จับแล้ว 48 42 นี่เฮาก็จับเอา วินเอานี่ ของปู่เลขวินห้าตัวได้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย หกตัว หกตัว วินเอา 5 6 7 8 นี่เลขวิน แล้วก็ 4 กับ 2 นี่เลขวิน นี่แหละที่เอฟซีต้องการ เอฟซีอยากได้แต่เลขวินของปู่ เอฟซีไปวินเอา แต่ตามมานี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้อง เลขวิ่งรูดของปู่นี่แม่นอยู่เด้ แต่ปู่ให้เลขลาวมานี่ อันนี้เลขมีที่มาเด้อพี่น้อง เลขมีที่มาบนล่างนี่ 6 กับ 9 เน้นที่ 9 จับคู่กับ 62 63 65 67 68 92 94 95 97 เลขสามตัวกับ 095 268 เน้น 68 กับ 95 ได้อพี่น้องเด้อ เลขมีที่มา อาจารย์ไก่พี่น้อง อาจารย์ไก่นี่ให้วิ่ง 7 กับ 5 เน้นที่ 7 จับคู่นี่ก็คือ 72 73 74 76 78 52 53 54 56 ก็เน้น 78 กับ 56 มีแต่เลขพี่เลขน้องเนาะ มีแต่เลขอ้ายน้องเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ 078 156 เด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัว พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาของอาจารย์ไก่ 73 คันมันออกไปแล้วเฮาก็ตัดออกได้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่มัก แต่มันก็เป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วมาอีกก็ได้คือเก่า เพราะว่าเพิ่นก็หมุนตุยรวยตุยรวยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องมาได้ เอาของช่างคมเด้อพี่น้อง ของช่างคม ของช่างคมนี่วิ่ง 0 กับ 1 เน้นที่ 0 ส่วนเลขติดเลขวินก็คือ 4 5 6 เพิ่นจับคู่นี่ก็คือ 04 05 14 15 แล้วก็ 06 16 บนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง บนล่างไปกลับ เพิ่นกะส่วนตัวเพิ่นมักนี่ก็คือ 04 กับ 05 ส่วนเลข 3 ตัวนี่ก็ 605 904 เด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อแลงนี่ขอให้แตกบนแตกล่าง ขอให้เข้าสามตัวเด้อพ่อช่างเอ้ย มื้อแลงนี่ ให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภ ให้มันหมานนำกัน อ้าว ต่อมาของพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์นี่ก็คือเข้าเด้อพี่น้อง เข้าตกกลับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ 93 มันออก 39 เนาะพี่น้อง เข้าตกกลับ เพิ่นให้ 2 กับ 3 2 กับ 3 บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้อง 2 กับ 3 เพิ่นจับคู่ก็คือ 42 43 62 63 82 83 แล้วก็ 32 ส่วนตัวเพิ่นมักนี่ก็คือ 82 กับ 83 นะพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อแลงนี่ ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่า เอา เซียนมืดงวดที่ผ่านมากับเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนมืดนี่ก็คือ บนล่างนี่ 2 กับ 3 2 กับ 3 2 กับ 3 เน้นที่ 3 อันนี้เลขวินเด้อพี่น้อง เลขวินนี่มานำกันได้เด้อ คือ 2 กับ 3 คือ 8 กับ 9 จังซี่ก็มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คือ 90 จังซี่ก็มานำกันได้เลขวิน จับคู่นี่กับ 38 39 39 คันบ่มักก็ตัดออกได้เด้อพี่น้อง มันออกไปละ แล้วก็ 30 28 29 20 คันเน้นก็เน้นติด 3 แหละพี่น้องเนี่ย เอา ต่อมาเซียนเขมราฐ ของเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดติดเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วสองงวดติดๆ เด้อ เซียนเขมราฐวิ่งบนล่าง 1 กับ 4 นี่ 1 กับ 4 นี่ เพิ่นจับคู่ตัวเด่นนี่ 14 54 64 ตัวเด่นตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ตัวรอง 17 27 47 ตัวกัน 65 แล้วก็ 09 65 09 ทั้งตัวเน้น ทั้งตัวเน้น ตัวเด่น ตัวรอง ตัวกัน ก็บ่หลาย บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายปานใด แปดคู่แปดหาง บนล่างไปกลับพี่น้อง บนล่างไปกลับเด้อ เอา สุดท้ายท้ายสุดบาดของแอด งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับคือกัน ให้ 93 เลขออก 39 คือวิ่ง 2 กับ 3 เน้นที่ 2 จับคู่กับ 26 27 28 36 37 38 ตัวเน้นก็คือ 27 กับ 38 37 ออกไปแล้ว ถ้าบ่มักเฮาก็ตัดได้พี่น้องก็สิเหลือบ่หลายคู่เหลืออยู่5คู่ เลข 3 ตัว 0 2 7 5 3 8เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ มัก สำนักใดอาจารย์ใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็สิจดสิแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ได้11อาจารย์11สำนักมาเบิ่งมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง อาจารย์ใดสำนักใดที่เขาวินเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม